ข่าวด่วนครับทุกคน วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันนะครับที่รายการหมอลำไอดอลจะ on air ทางช่อง Workpoint นะครับและล่าสุดเนี่ยทางเพจดังหมอลำสตอรี่ก็ได้มีการ spoil เอาไว้ครับว่าวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยซีนเยอะแน่นอนครับทุกคนเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับน้องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเตรียมเกาะจอทีวีไว้เลยครับวันนี้นะครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันซึ่งหลายคนเนี่ยก็รอติดตามดูน้องทางจอแก้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็แสดงอยู่ที่ตลาดนินจานะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าใครที่อยู่ใกล้เนาะก็เข้าไปให้กำลังใจน้องด้านหน้าเวทีได้นะครับส่วนใครที่อยู่ไกลหรือต่างจังหวัดแบบพิมพ์อิ่มข่าวกระแสเนี่ยนะครับทุกคนเราก็รอเกาะหน้าจอกันก็แล้วกันนะครับกับรายการหมอลำไอดอลซึ่งวันนี้หลายคนก็ spoil เอาไว้นะครับว่า น้องเนี่ยมีซีนเยอะแน่นอนน้องได้ออกเยอะแน่นอนสำหรับวันนี้ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับน้องก็ได้อ่านะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้โหปล่อยของเนาะได้มีการหยอกล้อเล่นกับพี่ๆนะครับที่เข้ามาประกวดนั่นเองนะครับทุกคนมีการแบบว่าป้อนขนมกันด้วยนะครับเนาะก็ถือได้ว่าเป็นสีสันแล้วก็เป็นไวรัลชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียวซึ่งเฮียหน่อยเนี่ยนะครับทุกคนผู้จัดหมอลำไอดอลก็ได้มีการชื่นชมน้องนะครับว่าน้องเนี่ยเป็นคนเก่งเกินวัยแล้วก็มีทัศนคติที่ดีนะครับ อย่างเฮียหน่อยเนาะได้มีการชมน้องว่าน้องเนี่ยเจอดราม่าอะไรมาต่างๆนานาเยอะแยะมากมายแต่น้องสามารถก้าวผ่านไปได้กับเด็กอายุสิบหกนะทุกคนก็ถือได้ว่าปังมากๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เก่งมากๆนะครับ และนะครับทุกคนหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับบอกว่า เคยมีเนาะพระอาจารย์เกจิท่านหนึ่งเคยทำนายเอาไว้ว่าน้องเนี่ยจะได้รับรางวัลใหญ่ในปลายปีนี้นะครับทุกคนก็หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะบอกว่าแม่นมากๆซึ่ง น้องก็ได้รับจริงๆนะก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่จริงๆเป็นรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับแล้วก็เป็นรางวัล ลูกทุ่งหญิงเนาะดาว ยอดเยี่ยมดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนั่นเองนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งน้องก็เคยได้พูดเอาไว้ครับทุกคนว่า หน้าแบ้ๆแบบนี้แหละนะครับจะพาพ่อโจรวยนะครับซึ่งล่าสุดบอสโจนะครับทุกคนก็ได้มีการโพสต์ เอาไว้นะครับบน Facebook ส่วนตัวนะทุกคนเกี่ยวกับสปอนเซอร์ซึ่งเยอะมากจริงๆต้องบอกว่าปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีผู้สนับสนุนเยอะมากจริงๆครับเริ่มต้นด้วยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเนาะซึ่งปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่คู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมายาวนานมากๆครับเป็นปุ๋ยเกษตรกรทั่วไทยนะครับทุกคนเนาะซึ่ง เราจะได้เห็นว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย ถือว่าปุ๋ยรุ่งอรุณเนี่ยปังมากๆนะทุกคนเราจะเห็นได้ว่าศิลปิน ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยใครถือก็กลายเป็นกระแสไปหมดนะครับสำหรับปุ๋ยรุ่งอรุณต่อมาก็คือโสมโอทีนะครับซึ่งโสมโอทีเนี่ยก็อยู่คู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่แล้วเหมือนกันนะครับซึ่งโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะถ่ายรูปโปสเตอร์คู่กับโสมโอทีครับก็คือได้กระแสไปเลยกับชุดหมอลำนะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่สปอนเซอร์เนี่ยได้เข้ามาสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ และล่าสุดครับทุกคนที่ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาอยู่นะครับแล้วก็โด่งดังขึ้นมาเนี่ยก็มีแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีนั่นก็คือแอป Viu นั่นเองครับ วี ไอ ยู เนาะทุกคนซึ่งเป็นแอปพลิเคชันดังเช่นเดียวกันนะทุกคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีทั้งหนังมีทั้งซีรีส์เกาหลีอยู่ในนั้นนะครับซึ่งเข้ามาสนับสนุนตอนแรกเนี่ยเข้ามาสนับสนุนในการถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะในเพลงน้ำตาอีหลาน้อยใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็เลยมาสนับสนุนในฤดูกาลนี้เลยล่าสุดเราก็ได้เห็นว่าน้องเนี่ยได้มีการไปถ่ายทำกับสปอนเซอร์นะครับทุกคนไปถ่ายรูปคู่กับแอปพลิเคชัน Viu ในวันเปิดฤดูกาลนะครับทุกคนก็ถือได้ว่ามาสนับสนุนกันอย่างเต็มตัวกันเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็ต่อมาครับทุกคนเป็นสปอนเซอร์ใหญ่นั่นก็คือสบู่สมุนไพรอิงออนนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหเป็นแบรนด์ใหญ่ระดับประเทศมากๆที่เข้ามาสนับสนุนนะครับแล้วก็ในวันเปิดฤดูกาลเนาะก็ต้องต้องบอกได้ว่าเขาเนี่ยมาแจกทุกคนจริงๆนะครับใครที่เข้างานเนี่ยเขาก็เดินมาแจกแล้วก็น้องอุ๋งอิงเนี่ยก็ได้มีการถ่ายรูปคู่ กันกับสบู่อิงออนด้วยครับทุกคนในวันเปิดฤดูกาลเนาะก็ถือว่าปังมากๆคือน้องอะครับทุกคนถ่ายรูปคู่กับสินค้าไหนก็ปังนะครับเนาะใครที่อยากให้น้องถ่ายรูปกับคู่คู่กับสินค้าไหนเนี่ยก็ถือได้ว่าให้ความสนใจมีคนให้ความสนใจมากๆตอนนี้สบู่อิงออนน่าจะขายดีกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันแล้วนะครับนะต่อมาครับทุกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คืออ่าน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายครับอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ใหญ่แบรนด์ดังเหมือนกันนะเป็นสูตรเข้มข้นดีไลท์นะที่มาสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเป็นแบรนด์ดังระดับประเทศนะครับที่มาสนับสนุนในฤดูกาลนี้เนาะเรียกได้ว่าตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้ามานะครับ ใช่ไหมทุกคนถ้าใครแบบ ทราบเนาะไอแอปพลิเคชันวิวเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็สบู่สมุนไพรอิงออนก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็ไฟไลน์ก็เพิ่งเข้ามาสนับสนุนนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหสินค้าแล้วก็ผู้สนับสนุนเนี่ยให้ความสนใจมากๆในฤดูกาลนี้นะครับทุกคนเนาะก็ เป็นเหมือนที่น้องพูดไหมทุกคนเป็นเป็นเหมือนที่น้องพูดนะที่บอกว่า จะพาหน้าแบบนี้แหละนะครับจะพา พ่อโจรวยนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนที่ นะก็เป็นเหมือนที่น้องพูดจริงๆนะครับวันนี้เนาะใครที่อยู่ตลาดนินจานะครับก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจน้องได้นะครับทุกคนซึ่งวันนี้น้องก็ ปลอดฝนนะเห็นพ่อเอกเนี่ยอัปเดตล่าสุดบอกว่าวันนี้ปลอดฝนนะครับสำหรับตลาดนินจาเนาะก็ถือได้ว่าเวลาน้องเข้าไปที่ตลาดทีไรเนี่ยก็ถือว่าตลาดแตกทุกครั้งนะครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับเนาะตั้งแต่น้องเนี่ยก้าวขาลงจากรถตู้ก็ถือได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับก็ สำหรับวันนี้ส่งกำลังใจไปให้ทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่าโอ้โห น้องเนี่ยพูดเหมือนที่น้องน้องพูดแล้วน้องก็ทำได้เหมือนที่น้อง อ่าบอกไว้จริงๆนะทุกคนเนาะว่าหน้าแบบนี้แหละจะพาพ่อโจรวยนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับและล่าสุดเนาะบอสโจก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับผู้สนับสนุนซึ่งเยอะขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ถือได้ว่าโอ้โหปังมากๆแล้วก็ล่าสุดมีข่าวออกมาบอกว่าน้องเนี่ยจะได้เป็น brand ambassador ของสินค้าแต่เรามารอดูกันว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนจะเป็นในกลุ่มนี้หรือเปล่าจะเป็นในไม่ว่าจะเป็นไฟไลน์อิงออนหรือแอปพลิเคชันวิวหรือจะเป็นโสมโอทีหรือเปล่าหรือจะอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่าน่าจะเป็นของวิวหรือเปล่านะเพราะว่าดูสปอนเซอร์เนี่ยให้ความสนใจน้องหนักมากแล้วก็วันที่ เปิดฤดูกาลเนาะน้องได้เป็นคนที่เข้าไปถ่ายกับสปอนเซอร์คนเดียวด้วยหรือเปล่านะสำหรับแอปพลิเคชันซีรีส์เกาหลีต่างๆครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหนะปังมากๆสำหรับปีนี้นะครับ วันนี้ใครที่จะเข้าไปดูที่ตลาดนินจาบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนวันนี้ฝากทุกคน นะครับเข้าไปให้กำลังใจน้องด้วยนะแล้วก็ซึ่งเมื่อวานนี้น้องเรียกได้ว่าอุ๋งอิงเนี่ยสปิริตดีมากๆอ่าไลฟ์สดเสร็จปุ๊บนะครับก็มาต่อที่ตลาดนินจาอ่าตลาดเขาเรียกว่าอะไรนะตลาดอ่าก็มาสิครับใช่ไหมครับ ก็มาดิอะไรสักอย่างนี้แหละทุกคนเนาะเมื่อวานนี้นะครับนะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยนะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีพี่ฮักเกาหลีไอ้ฮักเกาหลีนะครับที่ได้มีการมอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องแล้วก็เหล่าบรรดาบ้านฮักต่างๆนะครับเมื่อเมื่อวานนี้เห็นกลุ่มผู้ใหญ่เนาะที่เข้าไปให้กำลังใจน้องด้วยนะครับอ่ากลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มบ้านฮักต่างๆที่เข้าไปมอบรางวัลน้ำใจให้น้องคือน่ารักมากๆนะครับอุ๋งอิงก็น่ารักกับทุกคนจริงๆนะครับนะอ่ะเอาเป็นว่าใครทราบบ้างคอมเมนต์มาหน่อยเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านไหนที่ทายไว้อุ้มอิ่มข่าวกระแสคือดูมาหลายคลิปแล้วก็มีคนทำนายหลายคลิปมากๆอาจจะลืมไปหน่อยนะครับ แต่มีคนบอกว่าเป็นพระเกจิอยู่แถวบุรีรัมย์หรือสักอย่างที่ทำนายไว้ว่าน้องเนี่ยจะได้รับรางวัล นะว่าน้องจะได้รับรางวัลอะไรสักอย่าง ทุกคนแล้วก็มีวันที่สองตุลาเนาะที่น้องมีการไลฟ์นะครับมีการไลฟ์สดกับแบรนด์กาแฟนะ กับมีแบรนด์กาแฟด้วยนะครับวันที่สองตุลาเนาะเวลา หกโมงสามสิบ นะก็ถือว่าเป็นงานใหม่ๆที่น้องได้รับนะทุกคนก็ขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ